ก็หันด้านบวกลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิด ถ้าเราใช้ตัวนี้หมดใช่ไหมเราก็แค่ถอด เราก็ใส่ตัวใหม่ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สั่ง power bank ตัวนี้มานะครับในราคา อันนี้ก็คือตัวกล่องนะครับ จะเป็น power bank ของ Goojodoq อันนี้คือ 350 บาท ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ 250 บาท แต่ว่าอันนี้จะเป็นอาจจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอม2ก้อน ก็คือรวมแล้วก็ 10,000 มิลลิแอม มันจะเป็นแบบแบตที่เปลี่ยนได้อะช่างมาแล้วกัน นี่เขาก็จะใส่กล่องมาให้แบบนี้ เวลาถือไปไหนมันก็ค่อนข้างสะดวกนะ ผมว่าก็เลยสั่งมา กลัวแบตจะหมด อันนี้นะ1อัน 250 บาท อันนี้ 1 กล่อง 350 บาท โอเค อันนี้ในกล่องก็จะมีพวกบัตรรับประกันคู่มืออะไรต่างๆ แล้วก็ที่ผมชอบมากๆ แล้วทำให้ผมสั่งมันก็คืออันนี้ มันดูเท่อะมันดูแบบ แล้วก็ในกล่องยังไม่หมดนะ ใช้ชาร์จเป็น C2C ด้วย ทันสมัยกับเขาอยู่เหมือนกัน ในกล่องก็ยังมีอีก 2 ก้อน อันนี้ ก้อนละ 5,000 2 อันก็คือ 10,000 อันนี้ก็คือ 10,000 มิลลิแอมรวมกันก็ 20,000 มิลลิแอม อันนี้เมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับว่ามันมีสายอันนี้แถมมาให้ด้วยนะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ถือง่ายแต่ไม่รู้จะใส่ทำไม ตอนที่ปิดแล้วน่าจะดันเข้าไปแบบนี้ นี่ แล้วเวลาจะแบบเปิดจะใส่แบตใหม่ แล้วก็เลื่อนขึ้น แบบนี้โหอย่างเท่อะ แล้วก็ตอนใส่แบต ข้างล่างตรงนี้ก็คือบวก เพราะฉะนั้นข้างล่างบวกข้างบนก็ต้องเป็นลบใช่ไหม เพราะงั้นเราก็หันด้านบวกลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิด การดีไซน์มันก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ด้านล่างเนี่ยจะมี USB-C ด้วย แล้วก็ ด้านบนก็จะมีเป็นช่อง USB-C สำหรับชาร์จ แล้วก็ทั้งแบบชาร์จเข้าแล้วก็ปล่อยไฟออกได้หมดเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีอะไร แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้แล้วกัน ส่วนด้านข้างก็ตามนี้ครับ วัสดุดูก้องแก๊งหน่อย แต่ก็ใช้ได้ มันดูเป็นพลาสติกที่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็บางมากๆ ก็เลยทำให้มันเบาด้วยแหละ อาจจะเป็นเพราะเขาอยากทำให้มันเบามั้ง มันก็เลยดูไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าจริงๆ ถ้าเปลี่ยนไปใช้วัสดุอื่น ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ ดูอันนี้สิ เนี่ย ถ้าแบบเผลอเสียบแรงหน่อยหรือแบบทำแบบรุนแรงกับมันหน่อย ผมคิดว่ามันอาจจะหักแล้วก็พังได้เลยนะ ระวังระวังหน่อยแล้วกัน แต่มันก็ ใช้ได้โอเคแหละครับกับราคา 400 บาทที่ผมสั่งมารวมโค้ดส่วนลดอะไรด้วย แบต4ก้อนแล้วก็อันนี้ รวมทั้งหมดอะผมได้มา400 บาท ก็ถือว่า โอเคตอนแรกคิดว่าจะน่าจะดีกว่านี้น่าจะแบบวัสดุดีกว่านี้แต่ก็ตามราคาแต่ก็ให้คะแนนในเรื่องความสะดวกของมันแล้วกันแบบมันเล็กแค่นี้ แล้วก็เบา ค่อนข้างเบามากขนาดใส่แบตไปแล้วนะยังไม่ได้หนักเลยยังเบามากถ้าเราใช้ตัวนี้หมดใช่ไหมเราก็แค่ถอด เราก็ใส่ตัวใหม่ ใส่เข้าไปแบบนี้นะดูบวกลบด้วยนะบวกเนี่ย ด้านบวกเนี่ยเอาลงข้างล่างแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ ตัวนี้มันก็ใช้ได้ด้วยนะแค่กดตรงนี้มั้งนี่กดตรงนี้มันก็เด้งออกมาเลย เราก็มาเสียบกับมือถือได้ มันขึ้นชาร์จด่วนอยู่ แต่มันไม่ใช่ชาร์จด่วนแบบ 2.0 อ่ะ ผมคิดว่าอาจจะเป็น 18 วัตต์มั้งน่าจะประมาณนั้น แล้วเวลาเราชาร์จเสร็จแล้วก็ยัดมันเข้าไปเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้ก็เข้าไปเดี๋ยวมาลองชาร์จแบบมีสายกันดูนะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนน่าจะเป็น 18 วัตต์แหละ ทั้งแบบทั้งใช้สายข้างนอกแบบนี้แล้วก็ ใช้สายที่อยู่ในตัวมันเองก็เป็น 18 วัตต์ทั้งหมด ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนแบตเตอรี่อันนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันถึงแบบ 5,000 มิลลิแอมป์จริงไหมผมว่าถึงนะจากขนาดก้อนแล้วก็คุณภาพของแบตเตอรี่เท่าที่ดูเบื้องต้นก็คือแบบมันไม่ได้หลอกอะไรหรอกเป็น power bank ก้อนละ 5,000 มิลลิแอมป์จริงๆครับวันนี้จะเป็นรีวิวสั้นๆแค่นี้แล้วกันครับทุกคนครับสวัสดีครับ